สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปวิดีโอไกด์อาชีพกันนะครับ วันนี้กลับมาสู่อาชีพนักธนูอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ผมทำสาย Dex ล้วนไปแล้ว มีคนดูที่น่ารักของผมคนหนึ่งชื่อว่าคุณอาร์ม เราได้ส่ง ID มาให้ผมรีวิวอีกสายหนึ่งนั่นก็คือสาย ADL หรือ AG Dex Luck กันนะครับ ว่ามีแนวทางการอัพ skill อัพ status แล้วก็ของสวมใส่ยังไงบ้าง แล้วก็ข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันแตกต่างกับสาย Dex ยังไงกันนะครับ ก่อนจะเริ่มกันนะครับผมขอฝากเพจของผมใน Facebook ไปด้วย โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะโพสต์ว่าไกด์อาชีพต่อไปที่คุณอยากได้เป็นอาชีพอะไรกันนะครับ โดยอยากให้เข้าไปโพสต์อยากเข้าไปเม้นตอบไว้ในโพสต์ด้วยนะครับ จะมารวบรวมผลในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ทำคลิปลงอาทิตย์หน้าให้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อดีข้อเสียของสาย ADL กันนะครับ ข้อดีของสาย ADL ก็คือในช่วง late game เราจะทำการเร่ง DPS หรือว่า Damage per second ได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะครับ เพราะว่าเราอัพ status ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันก็คือ AGI Dex แล้วก็ Luck ทำให้เราตีเร็ว ตีแรง แล้วก็ตีติด cri แต่ข้อเสียก็คือ เราจะเก่งช้ากว่าสาย Dex ล้วนนะครับ เพราะว่าสาย Dex ล้วนเขาอัพ status ไปทางเดียว แต่สาย Dex ล้วนก็จะมีปัญหาในช่วง late game เหมือนกัน แต่สาย ADL ในช่วงต้นเกมกับกลางเกมเราจะเก่งค่อนข้างช้ากว่า เพราะว่าเราต้องเท status อัพไปทั้งหมด 3 อย่างทำให้ต้องใช้ความอดทนในการเล่นประมาณหนึ่งนะครับ เรามาต่อกันที่ status และของสวมใส่นะครับ ในช่วงต้นเกมผมอยากให้ทุกคนอัพค่า Dex นำมาก่อน โดย ID ของคุณอาร์ม คุณอาร์มอัพค่า Dex ขึ้นมา 155 นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา status ไปลงกับ AGI แล้วก็ทำของสวมใส่ที่เราต้องการไปพร้อมๆกันด้วย หลังจากนั้นและหลังจากทำอุปกรณ์สวมใส่แล้ว ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ว่าค่า Critical ของเรามีเท่าไหร่แล้ว แล้วเราก็อัพค่า Lux ขึ้นมาให้ได้ค่า Critical 70 หรือ 100 เลย ทำไมถึงเป็น 70 กับ 100 เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในช่วงของ skill นะครับ เรามาต่อกันที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับสำหรับ ID ของคุณอาร์มอุปกรณ์สวมใส่โหดมาก โดยเฉพาะธนูนี้ ธนูที่สาย ADL จะต้องตามหามาให้ได้ในช่วง late game นะครับ เพราะว่าเก่งมากๆเลย นั่นก็คือธนู Curse Lyre หรือพิณต้องคำสาปนะครับ บวกค่า range บวกค่า Critical Rate แล้วก็การโจมตีปกติมีโอกาสติด Curse นะครับ ชุดก็คือปกติเลย White Wingsuit บวก Dex บวก Int บวก damage ระยะไกล แล้วก็บวก Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ หมวกเหมือนปกติ Camouflage Rabbit Hood ป้องกัน damage ระยะไกล เพิ่ม Dex เพิ่ม AGI เพิ่ม Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ เรามาต่อกันที่ ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมของคุณอาร์มเลือกเป็นผ้าคลุมสีแดงอันนี้นะครับ บวก AGI บวก Critical Rate ในส่วนของสร้อยคอ อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเปิดได้จาก quest มา แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน นั่นก็คือใช้เป็น Blackwing Brooch อยู่ ใช้เป็นบวก status Dex กับ Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ และแหวนใช้เป็น Rogue Treasure นะครับ บวกค่า Lux แล้วก็บวก Critical Rate ผมยังมี choice ให้ทุกคนเลือกเกี่ยวกับผ้าคลุมแล้วก็สร้อยคออีกนะครับ ผ้าคลุมที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือ ผ้าคลุมซาบาฮูดบวก VIT 12 ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นกับเราเท่าไหร่ แต่บวก Critical Damage 5 อันนี้ก็เป็นทางเลือกให้ทุกคนได้นะครับ แล้วก็สร้อยคอจริงๆที่ผมเดาว่าคุณอางกำลังทำอยู่ก็คือไอ้สร้อยคออันนี้ White Wing Brooch ของสายธนูปกติก็คือบวก Dex 12 แล้วก็ Attack 4% ทางด้าน skill นะครับ ทางด้าน skill มี 2 กรณีที่จะให้เลือกอัพ นั่นก็คืออัพแบบคุณอาร์มก่อนเลย ในเมื่อของสวมใส่เราดีแล้ว เราอัพ Combat Mastery เพิ่ม Attack ขึ้นมาก่อน ในช่วง Class Archer เราอัพ Improve Concentration เพิ่ม Attack Speed อัพ OI เพิ่ม Hit กับ Attack แล้วหลังจากนั้นพอเป็น Hunter แล้วอัพ Vulture Eye เพิ่มระยะการโจมตี อัพ Beast Bane เพิ่ม damage ตี monster ขนาดใหญ่กับเพิ่ม damage ตีมอนปกตินะครับ แล้วพอเป็น Sniper แล้วก็อัพ Wind Walk เพิ่ม Move Speed เพิ่ม Attack Speed แล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกนะครับสำหรับอันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่ Critical อัพได้จน 100 แล้วนะครับสำหรับคนที่อัพ Critical แค่ 70 ซึ่งเป็นกรณีที่ 2 ที่ผมพูดไว้ตอนเกี่ยวกับ status เราจะเอาแต้มของ skill Beast Bane ตรงนี้มาลงกับ skill Falcon Eye ตรงนี้ทำไมถึงอัพ 70 เพราะว่า skill Falcon Eye เมื่อเลเวล 30 แล้วเราจะได้ค่า Critical 34 นั่นก็ทำให้ Critical ของเราเป็น 100 ได้แล้ว แต่ระยะการ buff อยู่มีเวลาเพียงแค่ 9.5 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ cooldown 2 20 วินาที ก็จะมีบางช่วงที่เรายังตีคีไม่ตลอดนะครับ แต่ก็แลกกันได้กับไม่ต้องทำของสวมใส่โหดขนาดนั้น ขอพูดถึงสาย Dex ล้วนสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีหลายคนมาพูดว่า Dex ล้วน late game ไม่ไหวเลย บางมาก ยิงเบามาก หรือยังไงก็ตาม อยากจะพูดว่าสุดท้ายแล้ว late game เราก็จะแปลงร่างกลายเป็นสาย ADL อยู่ดี เพราะว่าเมื่อเราอัพ status Dex จนเต็มแล้ว แต้มเราก็จะเหลือ แล้วก็ของสวมใส่เราก็เอื้อที่เราจะเปลี่ยนสายได้อยู่ดีครับทำให้เราสามารถเปลี่ยนเป็นสาย ADL ได้ไม่ยากนัก แล้วก็ เกมมันเป็นเกมเก็บเวลนะครับ เราก็ต้องใช้ความอดทน ใช้เวลากับมัน หาของอัพของตัวละครไปเรื่อยๆ ผมเล่นมาผมก็ลำบากบ้างเหมือนกัน แต่ก็สนุกไปกับแนวทางการเล่นของเกมนะครับ ค่อยๆเก็บของ ค่อยๆอัพตัวละครให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบครับผม เพราะว่าสุดท้ายยังไงเราก็ไม่พ้นสาย ADL อยู่ดีสำหรับนักธนู หรือมีอีกสายหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือสาย skill ก็คืออัพ Dex กับ AGI ล้วน หรือว่าอัพ Dex กับค่า Vit ล้วนนะครับ เอาไว้เราจะมาอธิบายหรือว่าทำไกด์กันอีกทีหนึ่งสำหรับสายนี้ ไหนๆก็พูดถึงสาย Dex ล้วนแล้วนะครับ ขอมาอัปเดตตัวละครกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว ที่รีวิวไว้ก็คือสาย Dex ล้วน ก็เห็นว่าผมก็อัพ Dex ขึ้นมาอย่างเดียว ไม่ได้อัพ status อื่นเลย แล้วก็ได้ status ช่วยจากอุปกรณ์สวมใส่มาพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้จากการ์ด ได้จาก การเก็บการ์ดไปปลดล็อกสมุดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเล่นขึ้นมาได้จน job 86 เวล เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนชอบจริงๆว่า ชอบแนวทางยังไงมากกว่า สุดท้ายนี้เช่นเคยครับ ใครมีข้อสงสัยอะไร ข้อซักถามอะไร สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอคลิปได้เลย ผมจะคอยเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม